ภัยเงียบจากภูเขา เด็กๆ เคยได้ยินคำว่า ดินถล่มไหมคะ ดินที่เคยอยู่นิ่ง ๆ บนภูเขา กลับไหลลงมาอย่างแรง จนบ้านเรือนได้รับความเสียหาย เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ วันนี้คุณครูจะพาไปรู้จักภัยธรรมชาติที่เรียกว่า ดินถล่มกันค่ะ ดินถล่มมักเกิดขึ้นหลังฝนตกหนักค่ะ เมื่อฝนซึมลงไปในดินมากเกินไป ดินก็อุ้มน้ำไว้ไม่ไหว จนไหลลงมาอย่างรุนแรง หากมีการตัดต้นไม้ ต้นไม้ที่เคยช่วยยึดดินก็ไม่มีอีกแล้ว ยิ่งทำให้ดินหลุดออกจากกันง่ายขึ้น บางพื้นที่ก็เกิดจากการขุดเขา หรือสร้างถนนโดยไม่วางแผนให้รอบคอบ เมื่อดินถล่มเกิดขึ้น บ้านเรือนอาจพัง ถนนขาด ผู้คนต้องรีบอพยพ บางครั้งมีผู้บาดเจ็บ หรือแม้กระทั่งเสียชีวิต เป็นอันตรายที่เราไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ ไม่ใช่แค่คนที่ได้รับผลกระทบนะคะ สิ่งแวดล้อมก็เสียหายเช่นกัน น้ำในลำธารกลายเป็นสีขุ่น สัตว์ป่าหนีออกจากป่า ป่าที่เคยร่มรื่น กลับกลายเป็นทางดินโคลน แม้ดินถล่มจะดูน่ากลัว แต่เราทุกคนช่วยกันป้องกันได้ค่ะ การปลูกต้นไม้ ดูแลป่า และไม่บุกรุกพื้นที่เสี่ยง จะช่วยยึดดินให้มั่นคง ไม่ถล่มลงมา และถ้ามีฝนตกหนักหลายวัน เห็นรอยดินร้าว หรือได้ยินเสียงจากภูเขา ให้รีบบอกผู้ใหญ่ทันทีนะคะ ความรู้เล็กๆวันนี้อาจช่วยชีวิตเราและคนที่เรารักได้ในวันหน้า